ถ้าอยากเบิ่งความสนุกความเฮฮาก็ติดตามตอนต่อไปพี่น้องนะขอบใจหลายๆ
บ๊ายบายนะ
อันนี้ไปกินไปซื้อบ่ฮู้ว่า ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ลุมเนาะย่างกันระมัดระวังเพราะว่ามันมืดเนาะ
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno, penetra tu barrio.
ใช่อีหลีบ่เนี่ย
เออถ่ายเลยเนี่ย
ห้าสิบพันหนึ่งได้
<laughs> สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาบ่ใจเนาะ ตอนนี้เอาสบายดีบ่ใจเอา
สบายดีทุกคนพี่น้อง
เออ
มื้อนี้สีมากดเงินพี่น้อง
เออ
เงินก็กดหลายหลายได้ห้าสิบพันประมาณสองร้อยบาทนี่แหละบ่ฮอด
อืม <laughs>
ร้อยห้าสิบบาทพี่น้องประมาณนั่นแหละ เดี๋ยวให้
มื้อนี้ก็มีโอกาสที่ได้มาพบพ้อบ่ใจเนาะ
สาวๆออกมาก่อน เดี๋ยวให้สาวๆออกมาก่อน
เดินทางมา ทางนั้นก็เบิ่งผู้สาวกดเงินอยู่ทางนั้นเนาะ อันนี้แหละเขตหมู่บ้านเฮานี่แหละอยู่เมืองพีนนี่เนาะอันนี้บ่าวลาวมาหาบ่ใจอยู่เมืองพีนเนาะ ตอนนี้ก็
เดี๋ยวถ่าถ่าผู้สาวแป๊บนึงพี่น้อง
มาอยู่นี่เนาะอันนี้ก็สิรอกดเงินเนาะเงินก็บ่หลายดอกสองร้อยล้านเพิ่นสิกดนี่ <laughs> เงินสองร้อยล้าน
ถ่าผู้สาวกดแป๊บนึงเดี๋ยว
สาวก็กดดนนะใจเต้นแห้งนะใจสั่นจักว่าสั่นนะ อันนั้นแม่นธนาคารเนาะ การค้าต่างประเทศเนาะ
ต่างประเทศ
แน่ไปแล้วเห็นบ่
เฮ้ยพี่น้องตามมาเดี๋ยวกด
เออ เบิ่งว่าใจกดเงินเนาะว่าสิกดเท่าไหร่นี่เพิ่นว่าสิกดสองร้อยล้านนะเพิ่นน่ะ เพิ่นได้จาก YouTube เพิ่นเนาะ เพิ่นว่าบ่มีเงินแต่สิกดสองร้อยล้านโซ่
เบิ่งเบิ่งมันสิออกเท่าใดนะ
อันนั้นเป็นธนาคารเนาะธนาคารพัฒนาลาว โอ้เขาปิดเนาะเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
แม่มันเสาร์วันอาทิตย์ก็ปิด
ปานนั้นว่าสิไปอันนั้น นี่ทีมงานเนาะอันนี้ จังไดนี่
ได้สิออกเลยได้
บ่ เอาแล้วอ้อมบ่เฮ้ย
เออ
กำลังว่าสิไปถาม
ว่ามันสิออกลายเท่าใดพี่น้องท่าเบิ่ง แน่
<laughs>
โคตรหลายเลยพี่น้อง
ห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้าน เงินเงินจำนวนนี้นะว่าสิเอาไปเติมน้ำมัน
อาจจะไปใช้เนย ไปลงทุนบ่
ว่าสิไปเติมน้ำมัน ไปลงทุน
ลงทุน ครับ
ทำงานต่อ
เออ
คือสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเดี๋ยวตามไปเลยพี่น้องเดี๋ยวสิไปเติมน้ำมัน
ไปหาถ่ายคลิป เออ อันนี้แม่นบ่ใจเนาะคนติดตามก็ประมาณ สองหมื่นกว่าเนาะ
สองสองหมื่นสาม
สองหมื่นกว่าและสิฮอด จะได้ก็ ฝากติดตามคลิปของบ่าวลาวเนาะตอนนี้ก็สิได้เดินทางไปห้วยอากอกอาไก่พุ่นแหละ
เดี๋ยวสิพาไป
ก็ฝากติดตามไปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ
สิพาไปเบิ่งวิวพี่น้องวิวงามๆในเมืองพีน
เออ ไปถ่ายธรรมชาติ
โอเคพี่น้อง
โอเคโอเคไปไปไปตอนนี้
ไปเลยเติมน้ำมันก่อน
อันนี้ก็แม่นตู้ เอ ที เอ็ม นี่แหละเนาะหมดเขตเมืองพีนนี่แหละก็มีนี่แหละสองตู้สามตู้เอาขึ้นไปกันนะ
เติมน้ำมัน
ตอนนี้ก็สิถามบ่ใจเนาะบ่ใจเพิ่นยังไปเติมน้ำมันเนาะพูดตามน้ำมัน พลูสเนาะความพลูสบ่ ประจำไหมอันนี้แม่นธนาคารการค้าเนาะหมดอยู่ในอันเขตของบ่าวลาวจะมีธนาคารนี่เป็นธนาคารเดียวเนาะอันนี้ก็เป็นมื้อพิเศษที่ว่าบ่าวลาวนี่ได้เดินทางมาหาบ่าวใจเนาะเพราะว่าบ่าวใจเพิ่นก็เป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งเนาะที่ว่าอ่าสำเร็จ หรือว่าอันแบบว่ามีผลงานจาก YouTube เนาะหรือว่าเพิ่นนั้นได้เงินจาก YouTube แล้วเนาะอันนี้ก็บ่าวลาวก็ยังบ่ทันได้เนาะมาถามหามาถามเพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะกับการแบบว่าเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวนี่เนาะบ่าวลาวยังบ่ทันได้เป็นยูทูบเบอร์เนาะตอนนี้ก็ยังล่องลอยอยู่แน่ก็ยังให้พี่น้องเฮานี่ฝากติดตามช่วยกันเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะให้บ่าวลาวจากอ่า หกพัน sub ก็ให้มันขึ้นฮอดหมื่นฮอดแสนเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะก็จะพาพี่น้องเฮานี่ติดตามต่อไปเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะอันนี้บ่าวลาวมาถ่ายอันตู้ เอ ที เอ็ม ให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำกันเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะเป็นเขตลาวโอเคอ้าวสวัสดี
ใช่ สบายดี
เออจั่งใด
วันนี้มาเล่นหอยไก่ไผ่หอยไก่อยู่เมืองพีน
เออ
ไก่เมืองพีนไปได้หนึ่งพี่น้องคนร้ายเลยเบิ่งคนเนี่ยแม่นละน้ำกระใส
คนหลายปะ อันนี้เป็นมื้อวันเสาร์เนาะเป็นมื้อพักมื้อผ่อนเนาะมาหลายคนพุ่นสามพุ่นอันนั้นคือบ่าวใจเนาะบ่าวใจที่เป็นยูทูบเบอร์เนาะไปลงน้ำพาไปผู้สาวงามนะ
อืมไอ้ไม่ได้เปิดกล้องครับยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ถ่ายแบบใดเนี่ย
ไปไปถ่ายเลยถ่ายมั่วถ่ายแบบนี้แหละปู้นี่น้ำเนาะเฮ็ดบอลชงเฮือได้เด้นี่ย่างไปหาจุบ่าวใจเนาะบ่าวใจเพิ่นย่างไปก่อนเนาะตอนนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่อนสถานที่เขาแบบว่าเฮ็ดผาใหญ่แล้วเขาเฮ็ดบ่อนท่องเที่ยวบ่อนมีคนมาเนาะ ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ลุมเนาะ ย่างก็ระมัดระวังเพราะว่ามันมืดเนาะ บ่ได้เลย
เจอมันเป็นบ่ได้ดอก
โอ้ปวดแห่งหมื่น
โอ้แม่นเลยนะ ต้องไปง่ายเลยว่ะ
อันนี้จะเป็นถ่ายพอใจเนาะ อันนี้เป็นมือวันเสาร์เนาะมือวันเสาร์คนจะหลายเนาะ
เก้าพันเท่ากันสามสิบเก้าพันแล้ว จับน้ำก้อน
อ้าว
ผู้สาวบอกงามมันกินขนมขนมขนมเบิ่งดู
พัน
ไว้พี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง
อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าอะสิ
ไว้
จากเสื้ออยู่ภายหัวไก่เนาะ
อ่า เช้า ไม่ได้ทำน้อยได้ทำนี่ทำใหญ่เลย
น้อยจังไร หืม กำลังหลังมา วันนี้เราจะ ไปขี่เรือบ่
Rồi bười mốt đi học lại.
คง คง หอกนะเวียล้วน
Về luôn hả?
เพื่อลุงตูนะช่องลำแม่นหรอบ่
Ờ, xong lắm.
ลังช่องลำนั้นลักสอดหมดเลยแม่นหรอบ่
Bố, sọt anh đứng này đi coi chứ anh.
ลุงลุงตูว่าเท่าไรนะซองซองมือสิบพัน
สองมือยัง
เว้าใส่เฮาเฮาฉีดให้เราแม่พายมื้อนั้น
ลาวเอานั่นนี้มีคนแขกมาเบาแล้วก็เบนเราเที่ยวนึงก็เบนชิบพัน
เที่ยวหนึ่ง
เออ
ไปเฮาใช้เที่ยวหนึ่งบัดนี้
เอาไปคอกับบูจักหน่อยเนาะ จะมาถามเราเองของบ่แม่นเครื่องของ
ไปฮอดพักนั่งพุ่นสิพัน แล้วแต่เราจะไป
พายไปเอง
มันเมื่อยแล้วก็แล้วนอนไปเที่ยว
แต่ห้าวเขาที่อยู่ได้ใช่ป่ะ
ไปแปดโมงเช้าหาแปดโมงแรง
โอ้บ่ได้หรอก
นี่ก็บ่ได้เปิดเพลงให้พี่น้องปองฝ่ายมาเล่นมาแอนมาม่วนน่ะ
บ่มีเพลง
โตลาว่า ก็ชมชื่นไปน้ำ เสียงสงัดเขาก็ม่วนแล้วบ่ม่วนแดกของเขา
ถ้าอยู่นี่ก็บ่แม่นอยู่ห่านเออแม่นอยู่ห่านแม่นอยู่ เอออารมณ์มันมันอยู่
เอามีแต่กินซื่อๆบ่ฮู้ว่าวได้นี่
ไปจะเปิดแนวใดได้
พอละเถอะพอละ
เอาไปก็ได้
เออสบายดีเนาะมื้อนี้ไปลินเป็นจังได
โอ้ยเมื่อยเมื่อย
เออม่วย
ทั้งม่วนทั้งเมื่อยพี่น้อง มาเล่นน้ำกันนี่พี่น้อง
เออ
ก็มากับเบามิงกับมวนแล้วก็มีเบาน้อยเบาซาลี่แล้วก็หมู่คู่กับไทเฮานี่แหละ
เออ
มาห้วยอาไกกับ ถือว่าถ่ายคลิปก็เป็นแบบ บ่เคยถ่ายจักเทื่อบ่ซอบบ่มิงนี่
ยังบ่เคยออก
ยังบ่เคยเนาะ
นำกันเนาะ
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมามาพบมาพ้อกันมาพบมาพ้อกันแล้วก็ได้ทักทายกันพากันไปหลินไปหัวดำเล็กดำน้อยพี่น้องทำความรู้จักกันก็อย่าลืมฝากติดตามช่องบ่าวลาว Channel เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปและก็ สิมีคลิปแบบ collab กันหรือว่าไปมาหาสู่กันแบบนี้สิมีคลิปดีๆออกมาพี่น้องก็ขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตาม
มีหยังสิพาถึงบ่าวม่นบ่
<laughs>
บางทีบ่ม่น
บ่ม่นเลยทำถามมาทั้งเมืองพีนก็ถ้าบ่ม่นเบิ่งได้ถ้ามาทั้งเมืองพีนก็ อย่าลืมแวะมาเล่นน้ำกัน
อืม
สิพาไปกินปูกินปลาหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี กันกันอยากมาก็สามารถติดต่อได้ถ้ามาได้พี่น้องอ้าวขอบใจหลายๆ
เออ อันนี้แม่นเบาใจเนาะไปถ่ายเนาะสิมาหา ไออันนี้ได้อค่ะสบายดี เป็นจังได๋ไปเรียนมื้อนี้
ก็ม่วนม่วนม่วน
ม่วนบ่
หมู่คู่มาหลายคนมันก็ม่วนอยู่
อันนี้แม่นเฮือนอยู่นี่บ่
แม่นแหละ
อันนี้แม่นเจ้าถิ่นเนาะนี่เจ้าถิ่นเด้อเพิ่น เพิ่นอยู่นี่เนาะบ่าวลาวก็รู้จักกับบ่าวใจเนาะมาหาบ่าวใจครั้งแรกก็พอดีมาเจอเพิ่นเนาะบ่าวใจพามาหาเพิ่นแล้วก็เพิ่นพาไปลินอยู่อันพายเนาะเป็นหยังมีหยังสิพากบ่ มีช่องบ่เฮ็ดช่องบ่
YouTube
เออ
ซารีบ้านนา
เออเฮ็ดเกี่ยวกับหยังช่องนี่
เกี่ยวกับหาอยู่หากินธรรมชาติของป่าแบบประมาณนั้นแหละ
เออเนาะ เออถ้าผู้ใดแบบว่าอยากเบิ่งธรรมศาสตร์เมืองลาวเนาะหรือว่าอยากเบิ่งวิถีชีวิตเนาะแม่นมาหาช่องนี่เนาะช่องหยังก็
สาลีบ้านนา
สาลีบ้านนาเนาะโอ้ อันนี้ฝากติดตามเนาะ ตอนนี้ก็ มาหาบ่าวนี่เนาะ
บ่น้อย
บ่าวน้อย
สบายดี มื้อนี้ก็บ่น้อยก็มื้อนี้ก็มาเล่นมื้อนี้ก็ม่วนหลายแต่ว่าก็บ่ค่อยสิลงน้ำมาได้เพราะลงน้ำบ่ค่อยเก่ง
เออ
ลงน้ำเมื่อกี้นี่ก็ บ่แห้ง บ่คือหมู่ลอยน้ำกะ
เออ
หมู่ลอยขึ้นเทิงเฮาบ่ลอยลงหลุมเมื่อกี้นี่
บ่ว่าได้จับนมผู้สาวบ่
บ่ได้บ่แม่นเด้
<laughs>
ก็บ่หลายเนาะบ่น้อยว่าบ่เก่งก็มีแต่ ขอฝากผลงานหน่อยหนึงเอ้ยขอฝากช่องหน่อยหนึงเนาะบ่ได้เบิ่งแล้วก็
เออ เออซะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แก
น้อย
อะไรก็
บ่น้อย
บ่าวน้อย
บ่ของช่องเรานะ
บ่มิงบ่มิ
เออให้แกบ่
บ่าวมิง
งบ่าวลาว Channel
เม้งเนาะ แต่ก็บ่น้อยขอติดตามว่าเออขอให้
เออ
ขอ
<laughs>
ขอฝากช่องนำเนาะเออชื่อช่องบ่าวน้อย พี เอส เอ็กซ์ อ่าบ่าวน้อยเป็นภาษาไทยแล้วก็
เออ
พี เอส เอ็กซ์ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
พี่เล็ก
อ่าพี่ก็ แบบการถ่ายก็สิแม่นการใช้ชีวิตทั่วๆไปนี่แหละบ่ว่าสิไปไร่ไปนาไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนหรือไปหาอยู่หากิน
ถ่ายไปเลย สไตล์บ่าวลาว
แบบเฮาถ่ายไปจุดต่างๆเลยเนาะ
เห็นหยังก็ถ่ายเนาะ
แม่น
เออ อันนี้ได้จ้ะ
บ่มีหยัง
โอ้ละบ่มีหยัง เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟซีเอฟ
เออเอาบัดนี้รวมเนาะบัดนี้เนาะ
ซี ไปเที่ยวซื่อ
<coughs> บ่าวใจเนาะเพิ่นชื่อเพิ่นกะแต่ช่อง YouTube เพิ่นนี่จะแม่นว่าบ่าวลาว
บ่าวลาว Channel
Channel เนาะอันนี้ก็บ่าวน้อยอ่า พี
เอส เอ็กซ์
เอส เอ็กซ์ เนาะอันนี้
สาลีบ้านนา
สลีบ้านนาเนาะอันนี้ก็มีแต่ยูทูบเบอร์มันเนาะ
เจ้า
แต่ก็ยังบ่มีไผฮอดหมื่นฮอดแสนดอกเนาะแต่ก็
เจ้าช่องน้อยๆอยู่
อันนี้มี เป็นช่องใหญ่เนาะช่องเพิ่นเนาะมื้อนี้บ่าวลาวก็สิมาเกาะกระแสเพิ่นเนาะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็เป็นบ้านใหญ่บ้านโตอยู่เมืองเดียวกันเนาะอยู่อ่าเมืองพีนเนาะ
เจ้าแม่น
ส่วนอยู่เมืองพีนมีคนฮอดล้าน sub เนาะคือดีเจจอนเนาะ
แม่น ดีจอ
เดี๋ยวมีเวลาบ่าวลาวสิไปหาบุกบ้านต่อเพราะว่ามื้อนี้ก็มาแบบบังเอิญมาพบพ้อกัน
แม่นแม่น
แล้วก็แบบว่า เฮาก็ดีใจหลายเนาะที่ว่ามีหมู่ได้ต้อนรับเนาะเฮาก็ยังบ่เคยรู้จักกันจักเทื่อรู้จักกันในนามแบบว่า
แม่นแม่น แม่น
YouTube เนาะ
แม่นยูทูบเบอร์คือกัน
แล้วก็แบบว่ามีหยังก็ เพิ่นแบบว่าปรึกษาได้เนาะเพิ่นถามเพิ่นได้เนาะบ่าวลาวก็
เจ้าเจ้า
ก็ยังบ่ทันแบบว่ามีประสบการณ์หลายนะ ก็เลยแบบว่ามาหาเพิ่นเพราะว่าอยู่เมืองเดียวเนาะแต่กี้เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ
แม่น
ก็ติดตามผลงานเพิ่นมาตลอดเนาะแต่ เดี๋ยวนี้ก็ได้มาหาเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆเมืองดอกอันนี้บ่าวลาวก็ใกล้กันก็ประมาณสามสิบกิโลกว่าไปแหล้วเนาะ
แม่นประมาณสามสิบกิโลนั่นล่ะ
ซำ เออ
ก็ขอบใจหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะแต่ต้นจนจบนะพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเว้าก็เฮ็ดให้มันเต็มที่เนาะ ถ้าอยากเบิ่งความสนุกความเฮฮาก็ติดตามตอนต่อไปพี่น้องนะขอบใจหลายๆ
บ๊ายบายเนาะ